เป็นสินค้าตัวใหม่เลยนะ เป็นตู้ active นะ เป็นตะแกรงปั๊ม ดอกนี้เป็นดอก แปด นิ้วนะลูกค้า แปด นิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ดอกนะ แหลมจะเป็นแหลม ปากแต่อย่างนี้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นไม้ เป็นไม้อัดเลยนะ ไม้อัดเกรด เอ เลยนะ โดนฝนได้ ตัวนี้โดนฝนได้ ตัวนี้ สามร้อย วัตต์นะ สามร้อย วัตต์ สามร้อย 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 แหลมก็ สามร้อย วัตต์เหมือนกัน เป็นตู้ active ตัวใหม่นะ จะมี power อยู่ในตัว เดี๋ยวเฮียต้อยจะให้ดู power อยู่ข้างหลังในตัว แต่ดอกในเฮียต้อยใช้เป็นโครงหล่อนะ โครงหล่อ สิบแปด นิ้ว แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ ดอก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะ ก็เป็นแบรนด์นากาชิ ตะแกรงที่จะเป็นตะแกรงปั๊ม มีฟิลเตอร์กันฝุ่น สิบห้า นี่ก็โครงหล่อเหมือนกัน ใช้ไม้ตัวเดียวกันเลยนะ ใช้ไม้ตัวเดียวกันเลยนะฮะ ไม้โดนฝนได้เลยนะ เป็นดอกโครงหล่อนะลูกค้า เป็นดอกโครงหล่อ สิบห้า นิ้ว แปดร้อย วัตต์นะ ตะแกรงปั๊มมีฟิลเตอร์กันฝุ่น ส่วนเสียงกลาง เสียงกลางก็ แกะให้ลูกค้าดูเป็น หก นิ้วนะ หก นิ้ว หก นิ้ว หนึ่ง สอง แล้วก็มีปากแต่ สี่ดอกเลยนะ ก็เป็นไม้อัดไม้ สิบหก มิลตากฝนได้นะตัวนี้เลย ส่วนข้างหลังเนี่ยตู้เนี่ยจะเป็นจะมี power อยู่ด้านหลัง power ก็จะอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะ เดี๋ยวต้อยเดี๋ยวจะต้อยเปิดเสียงให้ลูกค้าฟังนะการต่อก็ต่อง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ต่อพ่วงขึ้นไป แล้วอันนี้สวิตช์ไฟนะเป็นเป็นเป็นสายไฟนะนะต่อพ่วงขึ้นไปเข้าเข้าเข้าเสียงกลางนี่เลยนะฮะ เสียงกลาง ตัวนี้ก็ตู้สิบแปดก็ตัวนี้เพราะว่าตัว เพราะว่าก็จะอยู่ในในตัวอย่างนี้เลยนะ การต่อก็วิธีการต่อก็ต่ออย่างนี้ครับขึ้นไปเลยฮะนะ อันนี้ก็สายไฟสายไฟนะ ทั้งอย่างชุดชุดสิบห้านิ้วนี่นะ อันนี้เป็นชุดสิบห้านิ้ว เป็นชุดสิบห้านิ้วก็เป็นตู้ active นะ จะมีตู้ sub หนึ่งใบ แล้วก็เสียงกลางตัวที่เดี๋ยวต้อยแกะให้ดูเนี่ยนะหนึ่งใบ แล้วก็ power ในตัว active ในตัวจะมี mix ตัวแปดช่องนี้ด้วยนะ เป็น mix รุ่นนี้เลยนะ mix มี อี คิว นะ mix มี อี คิว ก็เป็น mix รุ่น สองหนึ่งหกห้า นะ สองหนึ่งหกห้า จะเป็น mix อยู่ในชุดเลยนะ อยู่ในชุดเลย ชุด สิบห้า นิ้วก็จะได้ mix ตัวนี้ ชุด สิบแปด ก็จะได้ mix ตัวนี้นะ ก็ใช้ mix ตัวเดียวกันฮะ อย่างชุดชุด สิบห้า เนี่ยก็จะมี sub หนึ่งอ่าตู้ active เบสหนึ่งใบ กลางกลางตัวนี้หนึ่งใบนะ ตู้ active มี sub แล้วก็มี mix โต๊ะนี่ตู้ไม่ได้นะ ตู้นี่ไม่ใช่ตู้นี่เฮียต้อยมานั่งเฉยๆแต่มาตั้งเฉยๆลูกค้าจะได้ mix ตัวนี้เลย ชุดนี้ชุด สิบห้า นะสิบห้า สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสามพัน ก็ฟรีค่าขนส่งเป็นตู้ตัวใหม่เลยนะ ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางลูกค้าเลย อย่างชุด สิบแปด ชุด สิบแปด นะ ก็ใช้ได้ mix ตัวเดียวกันนี่แหละ สามหมื่นสามพัน นะ ต่างกันหมื่นหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะต้องจะเปิดเพลงให้ฟังดูว่าเสียงต่างกันยังไง กับฟรีค่าขนส่งนะลูกค้าสองฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะ ตู้ rack นี่ไม่ได้นะลูกค้าตู้ rack นี่เดี๋ยวต้อยมาตั้งลองเฉยๆลูกค้าได้ mix นะ mix ทั้งสิบห้า สิบแปดใช้ตัวเดียวกันเลยนะ
How I wish, how I wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. Well, have we found the same old fears? Wish you were here. Wish you were here. Oh, wish you were here. I wish you, wish you, wish you, I, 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 wish you were here, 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 here.